สวัสดีครับน้องนี่
สวัสดีครับ อยู่กับช่องช่างเทอด จำปาดงคนลั่นทุ่งครับ
ก่อนจะออกจากบ้านต้องเช็คลมยาง
เรามาเบิ่งลมยางกันนะครับ
ว่าไอ้โซ่หาย เอา โอ้มันอยู่ข้างนี้ครับ โซ่ อ่า ปลอดภัยครับออกเดินทางได้ จะพาไปเอาหลังคารถก่อน ชมบรรยากาศริมทาง วันนี้ออกเดินทางไกลไปหน่อย บ้านดินแดง